ไม้นี่ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หลายอยู่หน้าปลาก็ได้ไม้นี่ก็ได้นี่ครับนี่ตัวใหญ่ครับ พอได้อยู่ครับ ปลาก็หลายพี่น้อง ไม้นี่นางเงือกก็หลายครับ ไม้ไปสู่หม่องบ่มีนางเงือกเลยพี่น้องไม้นี่นางเงือกก็มีปลาก็มีนางเงือกก็มี นี่ครับ ซูมให้พี่น้องได้เบิ่งครับนางเงือกครับ งดงามครับ มาเด้อนานาเอ้ย ขออนุญาต นักท่องเที่ยวทุกผู้ทุกคนเด้อขออนุญาตถ่ายรูปนะ ถ้าติดเข้ามาในกล้องในอันก็บ่ได้เจตนาเด้อ บ่ได้เจตนาที่เอาไปประสงค์ร้ายเด้อ มาถ่าย สารคดีถ่ายวิวธรรมชาติ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับให้น้าให้ลุงลุงน้าน้าให้ ทุกผู้ทุกคนได้เห็นครับผู้เพิ่นบ่ทันได้มาก็แนะนำให้เพิ่นได้มา ชั้น3อกผีเสื้อเพิ่นว่านั่นครับหินสองก้อนนั่น นี่ก้อนหนึ่งครับนี่ก้อนหนึ่งเพิ่นว่ามันคือนมยักษ์เพิ่นว่า เลยได้ตั้งชื่อว่าอกผีเสื้อสมุทร นี่ครับ วังมัจฉาปลาเยอะแยะครับ นางเงือกกะหลายนางกินรีถอดปีกมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุ่น มีแต่ปูงามพุ่นครับโอ้ คักพี่น้อง คักหลายนานาเอ้ย ปลากะหลาย ตามนั้นครับ ไอ้บ่ทันได้มาก็มาเด้อ แนะนำเลยครับ คุ้มครับ น้ำตกเอราวัณครับ มีชั้น3ครับมีอยู่7ชั้นพี่น้อง มาเบิ่งมาเที่ยวมา พักผ่อนหย่อนใจครับ กับบรรยากาศเย็นสบายครับ ปลากะหลายน้ำกะเย็น ลงเล่นแป๊บเดียวปลาเขียวแล้วพี่น้อง ท่านได้มาก็มาครับ แนะนำเลยครับ เนี่ย สวยๆงามๆพี่น้อง สุดยอดอีหลี มาแล้วครับได้เห็นแล้ว นั่งรถจากกรุงเทพมาประมาณ2 ชั่วโมงครับขี่รถมอไซค์มาเลยครับรถน้อยเด้อพี่น้องรถมอไซค์เด้อบ่แม่นรถยนต์เด้อ รถมอไซค์ผมมากันมา2 ชั่วโมง ฮอดครับ บ่ไกล กับกรุงเทพปานใด มาได้ครับทุกคนครับ ค่าเข้าก็มีค่าเข้าเด้อพี่น้องเด้อ นานาทั้งหลายค่าเข้า60 บาทครับคนละ60 บาทครับ มีเต็นท์ให้กางนอนค้างคืนได้พี่น้อง คันบ่เอาเต็นท์มาเช่าเขาคืนละ 200 ว่าซั่น คันเต็นท์เฮา 20 บาทต่อคืน ร่มรื่นเย็นสบายครับ นอนได้ครับ มีลานหม่องให้กางเต็นท์ได้ สะดวกสบาย ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายปลอดภัยครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลครับ ไฟเฟยสว่างสว่างครับ สำหรับคลิปชั้น 3 อะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ น้าๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีครับ